สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้องมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมาตาม เอฟ ซี เพิ่นขอไว้นะครับเด้อเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งหกหกหนึ่งศูนย์ครับผมเดี๋ยวผมสิพามาแนะนำเลยครับผมนี่กำลัง
ไปยังไงเก้าหัวเลยอีกได้ไหม
<laughs> โอ
บ่ยังไงไม่ดอกเสีย้ไม่เฮ็ดสีไหม
อยากให้มันห่าวขึ้นว่าเถอะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องครับ
ห้อยคันใดรุ่นนี้บ่เสียผ่าเข้ามามาเดียวแล้วไว้ขี่ไปเทนหัวเทนกล้วยแบบคลาสสิก้นี่
อุ ยได้ไม้เบิดครับผมบอกว่าเป็นกระบอกซักขางพวงมาลัยครับผมอาจารย์เพิ่นติดตั้งให้ไม้เบิดยางกับไม้
อันนี้ผมว่า
หลังคงหลังคาไม้เบิด
สุรินทร์รถจีน สี่สี่สิบห้า
เอ่อคันนี้ไปสุรินทร์แม่นบ่ครับนี่ ราคาสี่สิบห้าครับผมนี่ราคาเต็มๆเลยนะครับนี่
รับประกันรับประกันเครื่องยนต์สามเดือน
โอ้ย
เออ
หม้อน้ำใหม่ครับพี่
รับประกันเครื่องครับผมสามเดือนครับผม
มันก็คือจะงามกูซ้ำก็กระลดราคาล้านของแล้วเถอะ
ปั๊มปั๊มเขาใหม่ด้วย
อ้าว สี่แสนห้าครับราคาล้านหกตัวใดคือกัน เอ้ยของ
บางคนยังกระไดไม่บื้อ
ของแท้ของจริงครับผม
มึงระบบนี่
หกหกหนึ่งศูนย์ครับผม
มึงระบบระบบไอ้ของเกียร์มึงระบบบอลเหยียบบอลหยังมึงสะอาดสะอาดครับพี่น้อง
โอ้บัก อัน เสื้อลายอย่างนี้เลยตัวนี้
แมน
โอ้
พ่อใหญ่นายแล้วเสือก็ไล่เสือสีน้ำเงินแล้วพ่อใหญ่นายนี่
ย เออ จางแห้งพี่น้องเลยสุดยอดเลยว่ะ เบิ่งกัน
มึงแขนแขนกับแขนไม่ป่ะนะ
โอ้ย ของใหม่ของของใหม่เบิดเลยตัวนี้
มึงส่งถ่ายว่ามีหัวบ่มีซึมก็แล้วกันล่ะ
อันเบาะก็นิ่มนิ่มครับพี่น้องเลย
โอ้ยนางไปสบายดาก
ผมเห็นแต่อาจารย์ใบเพิ่นเฮ็ดผมก็ยังคิดจากหัวอยู่ เพิ่นปรับเบาะปรับหยังเพิ่นโอ้ยดินแข็งเจ็บท้องเจ็บไส้เพิ่นว่า ต้องเฮ็ดเบาะใหม่เพิ่นว่า
นี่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  กันได้ประกันกระบอกซักคางนี่
โว้ยของแท้เนาะ
กระบอกซักคางนี่ก็ห้าพัน
เฉพาะตัวนี้ตัวตัวเดียว
แม่น ตอนแรกก็อาจารย์กระบอกซักคางห้าพันเลยเนาะ กระบอกซักคาง
ไม่ไม่ใช่ ไอ้กระบอกใช้ยกห้าพันกระบอกจะข้างเจ็ดพันห้า
อืมเจ็ดปัญหา
เจ็ดพันห้าแต่ว่ากระบอกยกอัน หางนั่นห้าพัน
ครับหัวหน้าว่าไหน
โอ้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับเด้อ
ก็ต้องขึ้นหลายดอกเขายี่สิบกระสอบ
อ่าผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมอูอาจารย์สุรชาติเฮาเด้อครับเด้อ
ถามหรอกปกติแล้วว่า
งามหลายเจ้าเราบ่สิเปลี่ยนใจหรือเปล่า
เอาเป็นโก้เป็น
อย่าอย่าอย่าเมื่อสองคันเด้ เอาคันเดียวก็พอ
ผมหมายว่าเอาอย่างนั้นมาหุ้มกันเลยเป็นโคนมาคุม
เดี๋ยวจะไปแย่งงานกัน
โอ้
โรงเรียน
ยอย่าลืมอูอาจารย์สุรชาติเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องเลย
มึง มึงเล็กมึงหน่วยการมันกัดอุ้ยเนาะคนละมวยกันเนาะ
ของแท้ครับผม
เดี๋ยวเล็ก
นี่ล่ะหมางปลาหมางโพนนี่บ่ต้องย้านครับผมนี่
ก็สีก็จะกด
อุ้ยเพิ่นเฮ็ดสีก็เฮ็ดเข้าท่าดิ
นี่แม่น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 มามึงนี่ข้างหลังนี่ยังได้
เอาเนี่ยเต้นทำมีก็ตามสบายเลย
ยางกับอูโอ้ย
มึงแสลกทาง
ซ้ำเบิดหาง
เอ็น
ห่วย
ยางนี่มันคือยางใหญ่แท้บ่หึ
ของแท้เราสมราคาสี่แสนหาเพิ่นเนาะ
หึ ยางมันคือใหญ่กว่ารถที่ว่า ใช้อยู่ซุมื้อนี่หึหรือว่ามันส่ำกันบ่
ทำกันย่างสามสิบ
บ่
แม่นหนึ่งสี่แปดสามสิบนี่ ทำกัน
โอ้
มันกระดอกย่างมันยังไม่เนาะมันจะได้ใส่งานมันกระสูงเนี่ย
ย มันสูงเนาะ
มันกระติดเทิบเลยแล้ว
ตัวนี้สิเป็น
ใส่หางสามเข้าไป
เบสขาวครับผม
งามครับ
โอ้ย
หลังอยู่เฮือน เฮือนก็ซื้อหางเลยล่ะเราใส่
สังเกตสังเกต
เอาไถหางสามผมไล่ละห้าร้อย
สังเกตหลังคารถโลดครับผมถ้าค่ายอาจารย์สุรชาตินี่
ผมไล่ละหกร้อยไปเลยผมไถหางสามไล่ละห้าร้อย
มีสัญลักษณ์เลยตัวโอ้ย
ไถตามกว่านี้บ่ได้
ว่าคันใดรุ่นนี้แล้วบ่ต้องบอกถึงครับผม
ผมไถหางสามอยู่บ้านไล่ละห้าร้อย
เขาเฮ็ดเป็นมือมือละห้าพันห้าได้อยู่บ้าน
เฮ็ดอยู่เป็นหมื่นหมื่นละห้าพันห้าบ่เฮ็ดแต่ปัจจุบันตัวนี้
อยู่ศรีเกษครับ แม่นครับผม ก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่
ฮะ ผมอยู่วังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ถ้าไปก็ไปเรียนรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนดูสิ
แต่คอยนั่งนั่งแบบนี้
สังเกตเบิ่ง
บ่ได้แท้เลย
รถอยู่อู่อาจารย์สุรชาติครับผมเต็มที่เลยครับเต็มเลย เต็มเลย
ใส่เกียงแท้เลยมันตายแล้ว
เออ
โอ้ยคันเอารถหน่อยเป็ดมากับสองคัน หน้าเก่าไรน่ะเฮ็ดอยู่สองคันสามคันพุ่นล่ะ อันนี้พอด พอดอยู่บ้านนี่แล่น
ยังอยู่ครับ
กับผมบ่ต้อง บ่ต้องยากเด้อกับผมก็
เออประเภทพวกอุปกรณ์ก็มี มีหลายครับผม ยาง เปอร์สอบเปอร์เซ็นต์ยางเก่ายางหยังจังซี่ก็มีหลายครับผม
บอกว่า ที่บ้านแบบว่าไปไปหกโมงเช้านะ
อ่ะไผได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม
งานหลาย